สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ตอนที่สองแล้วนะเร็วจุงเบย อันนี้ก็คือชิ้นที่สองที่เราจะมารีวิววันนี้ มันชื่อว่า
ชื่ออะไรคะ
Mini lamp camp LED
ไหนดูดิ Mini lamp camp LED ชื่อมันก็บอกแล้วนะครับว่ามินิก็คือเล็กมากเลยแคมป์เป็นแผงไฟที่เล็กอยู่ในใช้ในแคมป์การแคมปิ้ง ออกข้างนอกเหมือนเราไปตั้งแคมป์เนี่ยที่เราชอบไปกัน เราหาไฟมา ใช้ในเต็นท์กันนะเรามาดูว่าเฮ้ยในกล่องมันมีอะไรบ้าง รอบล่างเป็นอย่างเงี้ยเป็นกล่องสีดำแกะออกมา มีอะไรบ้างเอ่ยมีอะไรบ้างคะ
โอ้
ดูดิ
มันมีถุงใส่ด้วย
ไหนเดินถุงอยู่ไหน
นี่ไง
มีถุง
เป็นถุง ตรงนี้ก็มีซิปด้วย
มีซิปใส่ได้เลยเนี่ยอันนี้แกงมาจะเป็นอย่างนี้นะครับมีถุงปกติก็ถ้าเราใช้งานก็เอานี้ใส่ในถุงไปเลย
นี่ นี่ช่องใส่ แล้วก็ดึง แบบนี้
แล้วก็มีคู่มือนะครับการใช้งาน นี่นะฮะคู่มือการใช้งาน จะมีวิธีเปิดปิดแล้วเปิดยังไงอ่ามาลองดูดิว่าเอ๊ะมันจะมีแสงขึ้นมาได้ยังไงคะ
มีที่ถือเหมือนกันเลย
อ๋อที่ถือเหมือนกันเหมือนกับครั้งที่แล้วตัวที่แล้วอันนี้ก็แขวนได้เหมือนกันนะ ได้เหมือนกันเลยเอามาดูว่าเฮ้ยมันมีแสงได้ยังไงคะ ใช้ยังไงอ่ะ อ่ะ
ก็ต้องกดตรงนี้ดู
หนูลองโชว์ แต่ว่ายังไม่มีไฟ
ใช่ต้องใส่ถ่านก่อน
ต้องใช้อะไร ถ่าน สาม เอ สามก้อนนะครับ
ใช่
อ่ะเปิดได้ไหมคะ อันนี้เด็กเปิดได้ไหมเอ่ยนี่เด็กเปิดได้เหมือนกันอ่าเราใส่ถ่าน
เออ
นี่ไงครับเด็กป หนึ่งก็ออกตั้งแคมปิ้งเป็นเหมือนกัน ซื้อไปให้พ่อใช้ใช่ไหม
เฮ้
ใส่ได้ไหมเอ่ย
ได้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มีคนรอดูเยอะ ไหนปิดได้ไหม โอเคปิดแล้วปิดแล้วแต่ว่าปิดไม่สนิทนะปิดมันจะมีนี่
ได้แล้ว อุ้ย
สามปุ่มกับหนึ่งปุ่มด้านล่างต้องปิดให้ตรงนะถ่ายทานเสร็จแล้ว
อ๋อ
ถ่ายทานเสร็จแล้วเอาสองไว้ข้างบน ก็ สนิทแล้วก็หมุน อึ๊บชะหมุนได้แล้ว
อึ๊บ
การใช้งานก็คือ
แล้วก็เปิดตรงนี้
จับ แข็งแรงมาก
เล็กมาก
แขวนก็ได้แต่แสงไฟอยู่ไหนเอ่ยแสงไฟ
อยู่ตรงนี้
กดดิ อ่าขอไฟมืดหน่อยมืดมืดทำยังไงจะมืดอีสว่างไหมล่ะ
สว่างเลยโอ้
เห็นไหม แขวนสว่างมากเลย
สว่าง
อ่าหนูลอง
แล้วมันก็มีสามสีด้วย
มีสาม step
ใช่
step ที่หนึ่งสว่างมาก step ที่สอง
ใช่ มันจะเป็นสว่างขึ้น
สว่างขึ้น step ที่สาม
มันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้
สีแดงกระพริบปิ๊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 บเลย
เป็นแบบกระพริบวิบวิบ กระพริบช้าๆ
นะ แล้วกดปุ่มด้านหลังนี่นะอันนี้เป็นแดงแล้วเอากดอีกครั้งหนึ่ง
มันก็คือปิด
ดับ ครั้งหนึ่งสว่างมาก
สว่างมากแล้วก็สว่างมากๆ
ครั้งที่สอง สว่างมากๆอ่ะสว่างมากกับสว่างมากๆเอ๊ยยังไงสว่างมากกับสว่างมากๆเอาว่าครั้งแรกสว่างน้อยกว่าครั้งที่สอง
ก็สว่าง ใช่
โอเคแล้วครั้ง ที่สามก็
สามคือสีแด
สีแดง
งแบบกระพริบช้าๆ
แบบว่า เอ๊ะกลางคืนเราอยู่แขวนไว้นอกเต็นท์นะว่ามีใครเดินมาชนเต็นท์เราให้กระพริบปึ๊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 บได้นะ
ก็
แล้วก็ถ้าเอ๊ะ
นึกว่า
ปิดไปก็ แขวนไว้
เหมือนว่า
ที่กลางเต็นท์เลยได้เลย
แต่ถ้าอยากให้สว่างกว่านี้ก็อดอีกรอบหนึ่ง
อย่างน้ำปั่นเนี่ยไปไปเต็นท์จะชอบทำการบ้านมากก็เฮ้ยนี่ไงสองก็ทำการบ้านในเต็นท์เลยใช่ไหมคะ
แต่ว่าถ้าต้องการแสงสว่างมากก็กดอีกรอบหนึ่ง ปึ้
อืมทำการบ้านได้เลยใช่ไหม
ง ใช่
โอ้หนูชอบทำการบ้านในเต็นท์มาก
อ่ะฮะ
โอเคข้อดีไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับยังมีข้อดีอีกสองข้อนะครับเป็นอะไรมามาดูกัน เขาบอกว่ามันทนน้ำได้นะเรามาดูกันทนน้ำยังไง
นี่
จับโยนลงน้ำเลย
โอ้
ดูดิ เปิดไฟไว้กันดีกว่าโชว์โชว์โชว์ นี่เป็นขันนะมาสาธิตให้ดูขันน้ำอันนี้เป็นน้ำจริงๆนะเนี่ยน้ำเนี่ยหยดลงติ๋งๆเลย
ขันน้ำ
ป๋อง
กันน้ำได้
กันน้ำได้กันน้ำได้นี่กันน้ำได้จริงๆ
ลองเอาสีแดงจี สีแดง
อ่าลองกดดิ
กดได้ไหมได
อ่ากัน้น้ำได้นะจับโยนลงน้ำได้เลย
จับโยนลงน้ำแต่ว่าไม่ชอบโยนลงน้ำทะเลนะ
ดู ไป ก็เออตรงน้ำทะเลก็ได้นะ
แต่ว่าต้องถือไว้ให้แน่นๆเดี๋ยวคลื่นมันซัดไป
อ่าลงน้ำทะเลตอนที่เราไปอ่ะ นะสว่างอ่ะ
แบบสมมุติ
ไม่เป็นไรอีกอย่างยังไม่หมดเท่านั้นยังมีอีกข้อหนึ่งนะครับคือมันเป็นแม่เหล็กด้วย
ใช่ เอาถ่านมาถ่านมาอีกก้อนหนึ่ง
เอามาโชว์ให้หน่อยตอนนี้ไม่มีเหล็กเอาถ่านแทน
นี่ติดได้
นี่ไง
มันเป็นแม่เหล็ก
เป็นแม่เหล็กจริงๆเนี่ย เนี่ยเป็นแม่เหล็กจริงๆครับ แต่ว่าสมมติถ้าเราไอ้เต็นท์เราเนี่ย ตอนนี้เป็นเต็นท์นะสาธิตเป็นเต็นท์แปะไว้ เสาเต็นท์เหล็กที่มันเป็นเหล็ก ก็
มันก็จะแปะได
จะอยู่มันก็จะแปะได้ครับการใช้งาน
้ ก็ขยับเขยื้อนได้ด้วย
มีหลายอย่างมากๆเลย คุ้มจริงๆครับตัวนี้ตัวเดียวกันน้ำได้ด้วยแล้วก็มีทั้งสาม step นิ่งๆนิ่งๆเนี่ย อ่ามีอะไรอีกคะข้อดีหมดหรือยังเอ่ยอีกตัวเล็กๆอันนี้ชื่อว่าอะไรนะ mini
Mini lamp camp
mini lamp camp นะครับ
แคม
mini lamp camp โอเค เสร็จละไหนต่อไปจะเก็บเราใช้งานเสร็จแล้วเราเก็บไงเอาผ้ามาเช็ดหน่อยไหมเอาผ้ามาเช็ดหน่อยเร็ว
พ่อมาเช็ดหน่อย พ่อมาเช็ดหน่อย
เพราะเราจะเก็บใส่กล่องแล้ว mini lamp
แคม
LED สว่างมากสว่างมาก
Mini lamp camp แอล อี ดี
แล้วก็อ้าวผ้าเช็ดเพราะเราไปเล่นน้ำทะเลมา
อันนี้ก็ ผ้าเช็ด <laughs>
นะก็ไม่เป็นไร
หรือว่าก็
ก็อย่าเอาถอดให้ดูว่าไม่มีน้ำเข้านะครับก็มันกันน้ำได้จริงๆดูนี่
เก็บ
เห็นปะ มีน้ำไหมคะ
ไม่มีเลยข้างในไม่เลอะถ่านเลย
ไม่มีเลย ใช่ แสดงว่าไม่ได้โม้กันได้จริงแล้วก็เป็นแม่เหล็กจริงๆโอเคการเก็บ
การเก็บ
เรา มีซองมันอยู่
จะเก็บใส่ถุงก็ได้
แล้วก็ใส่ซองมันเรียบร้อย
ตรงนี้ก็จะมีซิปด้วย
ก็แขวนไว้เลยที่บ้านแขวนไว้หน้าเต็นท์เลย หรือว่าใครจะเก็บใส่กล่องเหมือนเดิมก็ได้ฮะอุปกรณ์มัน นี่ โอเคสมมติเราเก็บใส่กล่องเหมือนเดิมดีกว่าไหม เก็บยังไง
เอาอันเนี้ยให้ตรงกับตรงนี้
โอเค แล้วก็ใส่ไปในกล่องเลย
แล้วก็
mini lamp camp
แคม แอลอีดี
แอล อีดี ใส่เข้าไปโอเคมีกี่สีคะเนี่ยมีกี่สี
เออมีสองสี
สีอะไรบ้างเอ่ย
มีสีส้มกับสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินโอเคนี่ครับที่นี่บอกเลยเนี่ยที่กล่องเขาบอกแล้วว่า เนี่ยกันน้ำ โอ้ยนี่กันความเย็นด้วยกันความร้อนด้วยโอ้โหคุ้ม้มากๆเลยชิ้นเดียวเนี่ย
โอ ย คุ้มมากเลย
แต่ยังไม่ได้ ใส่น้ำต้มให้ดูเนาะน้ำร้อนเอาเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้
อันนี้ก็จะใส่น้ำธรรมดา
เอาแค่น้ำเย็นไปกับน้ำธรรมดาเพราะเราคงไม่ลงไปเล่นน้ำน้ำร้อนกัน สำหรับประเทศเราก็คงไม่มี
<laughs> ก็ออนเซ็นไงป้า ออนเซ็น
หิมะตกนะจะได้ทดสอบให้ดูว่ามัน ทนความเย็นได้จริงๆนะครับ
หรือว่าฤดูร้อนร้อน
โอเค เหรอวันนี้จบยังฮะหมดแล้วจบแล้วสินค้าตัวนี้ก็ถ้าใครสนใจสินค้าตัวนี้นะครับก็ดูได้เลยด้านล่างนะด้านล่างด้านล่างคลิกเข้าไปได้เลยนะครับสนใจสินค้าตัวไหนเอ่ย
หมดแล้ว แล้วก็ ด้านล่า ง
วันนี้ Srirachacamp ก็ ขอจบการรีวิวสินค้าอีกตัวของเรา แค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ